Nerd Review! สมุด Wonderful Time Off เลยอ่ะนะฮะเรามาเริ่มกันที่ฮอกอายนะคริสต์มาสซีรีส์กันก่อนครับไม่น่าเชื่อนะฮอกอายเนี่ยมีกลืนอายของหนังคริสต์มาสหลายๆเรื่องรวมๆกันนะฮะใครที่ดูแล้วรู้สึกคุ้นหูกับเสียงเพลงที่เป็นเพลงประกอบเนี้ยมีเพลง The Grinch ด้วยนะครับจากหนังเรื่อง The Grinch คุณจับได้เพลงนึงค่าหนังค่าเขาเลยคุณจับได้เพลงอะไรครับโอเมอร์โลนอ่ะผมอันนี้ผมก็จับได้ครับมีมีหลายเรื่องมีหลายเพลงมากนะแล้วก็ผมอ่ะจำบรรยากาศของการกระโดด ของฮอกอายได้ว่ามาจากหนังเรื่องไดฮาร์ดนะซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะเราก็พูดประจำนะฮะว่าไดฮาร์เป็นหนังคริสต์มาสนะแต่ก็ยังมีคนงง,งอยู่ว่าคริสต์มาสตรงไหนวะเขียงเขี้ยขัดใจเลยคริสต์มาสแน่นอนโอเคฮอกอายนะฮะเป็นซีรีส์ที่ <c oughs> เกิดขึ้นในช่วงเวลาหลังจากไปนั่นแมนโนเวอ์โฮมอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะโดยที่เรื่องราวนะฮะวนอยู่กับเรื่องของการที่ฮอกอายไปเป็นโรนินเนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่มันเป็นคอนเควอนซ์หรือมันเป็นผลที่ตามมาจากการที่ฮอกอายเนี่ยทำตัวเป็นโรนินใน ช่วงเวลา5ปีที่ครอบครัวโดนริ๊หายไปนะก็ฮออายก็สูญเสียอะไรหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็เลยก็ไปไล่ฆ่าคนนะฮะจนกลายเป็นติดบัญชีหนังหมามาเฟียหลายคนเลยว่าอีโรนินเนี่ยมึงวันหนึ่งเนี่ยถ้ากูจะผ่านเจอมึงมึงโดนแน่อะไรอย่างงี้นะฮะซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคุณดาคราวงนี้เรามาคุยกันในเชิงโอ้ออละหตอนเราดูจบเรารู้สึกยังไงบ้างผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่สนุกเพลินและโคตรคริสต์มาสมากเลยอะโคตรคริสต์มาสโคตรคริสต์มาสเลยอะคืออย่างงี้ในแง่ของความคาดหวังอะถถ้าาาาาเกิดดดมมววว่ตอบบคคหัังในระ ท็อปออฟเด c ะคลาสมัยก็ไม่ใช่คือถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนร่วมรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนรุ่มรุ่นนี่<ๆ>คุณพูดถึงใครพูดมาเลยดีกว่าพูดมาเลยดีกว่าชื่อที่ชื่อโรกีโลกี่โอ้หคุณไปเทียบโรกีไม่ได้ผมบอกเลย <laughs> โอเคผมพยายามคิดว่ามันคงไม่น่าจะมีซีรีส์ไหนในปีนี้ของ MCU อะ่ะ ที่จะดีไปกว่าโลกิแล้วละ่ะ <c oughs> แต่เราก็แค่มองในมุมนี้ว่าโอเคเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าฮอกอายมันจะเล่าเรื่องอยังไงเพราะหลกัหลกๆเรารู้มาว่าโอเคมันเป็นเรื่องราวของการสร้างบทขยายให้กับตัวละครฮอกอายในมุมหนึง่งแล้วก็การส่งไม้ต่อส่งไม้ต่อด้วยอีกมุมหนึง่งอือ่าแต่ถ้าเกิดเราคุยกันจริงๆแล้วเอาจริงอ่ะบทสรุปของเรื่องราวฮอกอายจริงมันไม่เชิไงไว้ส่งไม้ต่อนะเหมือนกับว่าคินบาตันได้มีนิวพาร์ทเนอร์ออเอออย่างเป็นทางการแต่ผมกลับรู้สึกว่าออมันไม่เชิงนีพนนนาร์ตเนอ,อร์ม คาแรคเตอร์ทุกตัวเนี่ยที่เอาเข้ามาในฮอกอายผมรู้สึกว่าอเออเฮ้ยเจ๋งดีนะแล้วก็มีความกราวมีความแบบจับต้องได้แล้วก็เป็นติดเลเวลที่แบบว่าต้องใช้คนที่ผ่านแบบเลเวลของการเจอตัวร้ายแบบขั้นสูงอะ่เอะเข้าใจป่ะถ้าเราดูฮอกอายไปเราจะเริ่มแบบม,มันจะมีการคิดกลับไปกลับมาว่าสิ่งที่ฮอกอายทาแม่งไม่เหนือความคาดหมาย่เพราะว่าถ้าเราคิดดีๆฮอกอายแม่งคือคนที่สู้กับทหารของเทนอสที่เป็นตัวละครนอกโลกเลยสู้กับเอเลี่ย มาแล้วนุ้ยการที่มึงทําอะไรพวกนี้ได้ไม่ไม่แปลกไงแต่คือคุณจะทายังไงให้เขาอายรู้สึกว่าเก่งน้อยลงอ่ะคุณต้องทําอะไรทําลายจิตใจเขาทําลายอะไรบางอย่างของเขาทำหูดับไปเลยซึ่งจริงแล้วซึ่งจริงแล้วก็สมควรจะหูดับเพราะมึงดูเหตุการณ์แต่ละอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวแม่งกูว่ากูดับ้แต่ตั้งแต่ประมาณสองงานแรกแหละโตมมโตมกูว่ามึงตัดมาแต่ละอันเออกูยอมรับแล้วอืก็ควรดับอีกควรดับควรดับจริงก็เลยรู้สึกว่าเออเนื้อเรื่องมันก็สนุกเป็นความสสนุกกททีีี่่แบบคเด90ราึ มีโฮมอ alone มีอะไรเป็นอินสปิเรชันอ่ะนะเยอะเลยแล้วก็คาลิเตอร์เนี่ยรู้สึกก็มีแบบเขาเรียกความเดาไม่ได้เหมือนกันอ,อ,อย่างตัวละครซอดแมนเนี่ยออพอหนวดงามงานไม่ทำ แดกเงินอะไรบอรดกเนี่ยมึงก็มีความแบบเอาจริงกูก็แอบแบบคิดว่ามันเป็นตัวร้ายนะแต่กูคิดว่าวีล่าเฟรเมนกาเนี่ยดูร้ายกว่ากูก็เลยแบบตุ่วๆก็แบบแต่ก็แบบแม่มึงเป็นตัวร้ายแน่เลยเอ้ยเอ้ยมึงเออยิงยิงไปสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยไม่คิดเรื่องนี้ก็ไม่คิดเรื่องของตัวละครของวินเซนต์ดีนาพิโอคิงพินนั่นแหละคิงพินเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันไม่คิดเหมือนกันแล้วพอมีเหมือนกลิ่นตุตุว่าจะมีตัวบิ๊กบอสที่เป็นเดอะแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริิ่มคด ว่าไอ้เหียมจะคิงพินว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราเราแอบเห็นภาพของชาลีคอกในหนังเรื่องนึงมาแล้วไงเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าชาลีคอกอยู่ในหนังเรื่องนี้คิงพินก็น่าจะอยู่แล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทําให้ผมอะคิดอยู่แล้วว่ายังไงอะเขาก็ต้องเอาแก๊งนี้มาดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะรีวิวฮอกอายก็คือเป็นหนังที่ดูสบายๆวันหยุดแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นมากแต่ผมรู้สึกว่ามันมีจุดจํามันมีความประทับใจหลายๆอย่างผมให้คะแนนเลยแล้ว กแปดเต็มสิบผมว่าดีคุต้องดีค่ะคุณด้าให้คะแนนเลยครับผมให้9เต็ม10โอ้โหคุณด้าคุณมีประเด็นแล้วคุณแอบกิ๊กกับน้องฟอเรนพิวเปล่าพิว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 เปล่าพิวพิวโอ้ยเอาจริงฟอเรนพิวนี่นี่ถือว่าตบบอไปเลยเอ้าคุณเจอน้องอลละควอกเข้าไปตบบอเลยโอ้คุณนี่มันชอบร้ายจริงชอบเรื่องเด็กๆเนี่ยสาววัยร้ายก็ชอบโอเคโอเคคืออย่างนี้ไอ้เก้าเต็มสิบที่ผมให้อ่ะเออคืออย่างเมื่อกี้ผมบอกแหละว่าคือผมก็ ก็ไม่ได้ไปตั้ง expectation ระดับเดียวกันกับโลกิเพราะว่าเราก็คิดว่าโลกิมันสร้างองค์มาตรฐานนะนะแล้วก็ในแง่ของการเปิดมัลติวอร์ต่มันเป็นเอ่อเมนอิชชูที่มันจะเกิดขึ้นในเป็นเรื่องในในช่วงในช่วงเวลาแถวแถวเนี้ยมันมันเปิดได้ใหญ่โตจริงอะไรอย่างเงี้ยอะแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นเหมือนกับอย่างที่บอกอะหนึ่งเราเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวของการเอ่อเล่าขยายความเรื่องราวของโรนินในทางหนึ่งอีก2ก็คือเราเข้าใจว่ามันคือเรื่องของการเหมือนกับอย่างเมื่อกี้เราพูดไปว่าอาจจะเป็นเรื่องของการส่งไม้ต เคสบิชอปกับคินบาตันก็คือจับมือกันเป็นพาร์ทเนอร์ก็คือจะร่วมงานกันไปหลังจากนี้ก็ได้เหมือนกันก็เหมือนคู่คูคนใหม่แทนแทนที่นาตาชาใช่ออกป่ะก็เป็นไปได้แต่ผมมองในแบบหนึ่งว่าไงคินบาตันเนี่ยเขาจะกลายเป็นแมดเดลแช่ละเยลิน่าเนี่ยกับตัวละครของเคสบิชอปเนี่ยเขาคือฮอคไอกับแบล็กวิดโอเนี่ยก็ได้เป็นคู่ขวัญคนใหม่เขาปูเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่ามันมีเคมีด้วยกันซึ่งมันก็มีเคมีด้วยกันจริงๆแล้วก็เวิร์สุดท้ายก็กลายเป็นความสัมพัันนนนธ์ขอออออองฮคไกบบแล็็วิโดดทีีี่่่่เปปรรุใหมมาาะณ คือเอางี้ถ้าเกิดผมถามคุณอ้๊มว่าคุณอ้๊มรู้สึกว่าคุณอ้๊มชอบช่วงเวลาไหนแล้วคุณอ้๊มสึกมันเวิร์ที่สุดในฮอ้อายจะเป็น EP <ม>ก็ได้หรือจะเป็นซีนก,ก็ได้นึกก่อนนะคุณดานึกก่อนเลยนะเอาจริงอ่ะผมผมจะพูดเป็น EP คุณชอบ EP ไหนโอ้เอห้าเลยโอ้ท้ายๆเลยนะโอ้เอห้านี่คือแบบต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าผมอ่ะรู้สึกว่าตอนสาม EP สี่อีแรกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแจกโจทย์เยอะมากนึกออกไหมอืมแล้วประเด็นคือเราดูไปสามสี่อีพีเราสึกว่ามึงให้เยอะไหมบอกว่าไงงมึจะ ว่าให้มันเคลียร์หรือว่าตัดส่วนที่มันสำคัญออกจนแล้วเหลือแค่ส่วนที่อยากจะไปเล่าเพื่อเหวี่ยงไปสู่อะไรถัดไปหลังจากนั้นมึงต้องตัดนะเว้ยมึงต้องเอาออกบ้างนะเว้ยไม่ใช่แบบสุดท้ายมันก็ <c oughs> หายไปเทียนนี้เทียนหน่อยกองอะไรอย่างเงี้ยแต่ ep ห้าผมชอบตรงที่ว่าเอาจริงผมชอบแบบตอนเปิดเลยช่วงเวลาที่เยรานาโดนบิ๊ไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นไอตอนนั้นนี่คือแบบเขาเรียกว,ว่าระเบิดน่เลยคือเราเรายัางไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์เรื่องของการโดนคนโดนบิ๊บแม่งจะรู้สึกไงไงอ่าคือมองคนละมุมเอออย่างตอนที่ไอวันด้า มุมมองจากคนบุคคลที่3ามมองคนโดนบิ๊บกลับมาแต่อันนี้คือบิ๊บไปบิ๊บมาเราเห็นคนโดนบิ๊บเลยอะเห็นคาตาแล้วแบบมันเหมือนกับหายไป5วินอย่างนี้มันบอกจริงอะและ้วกลับมาอีกทีนึงคือเหมือนกับโช่ว์พิตตาแบบคือกูล้างหน้าอยู่มองกระจกพิตตาเดียวไอ้เงี้ย ห้องแม่งเปลี่ยนไปหมดเลยอะ่ะสีห้องไม่เปลี่ยนไปหมดเลยอะ่ะแล้วก็แบบเอ้ยเป็นก,กูกูก็เว่ออะเป็นใครใครก็เว่ออะแล้วกูเข้าใจแล้วว่าอ๋อคนบิ๊กม่งจะเป็นจะเจอแบบนี้อยู่อะ่ะอันนี้ผุชอบอันนี้อันอันอันนี้เป็นดีเทลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มตรงนี้เข้ามาแล้วทำให้เราเข้าใจว่าโอเคประเด็นเรื่องบิ๊กเรื่องหนึ่งแหละเรื่องสองคือเข้าใจว่าเยเลนาเนี่ยความความรู้สึกของนางอะที่มีต่อตัวนางเองรวมถึงตัวพี่สาวของนางเนี่ยมันมันสำคัญขนาดไหนก็ถึงขั้นแบบออพอพอออกมาปุ๊บถามเรื่องแแรรรรรกกเเเเเเเลลลยยยยพีีีีี่่่่่สาาาาาาวววไไไไไปปปหหนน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 มมมมมััััททใใู้้้้ตตตติะะะะอออดดคคคจจงขุ เป็นปัจิโดไงอ่ะแล้วมาบทสนทนาที่เป็นแม่กับลูกสาวมันคุยกันเฮ้ยตอนแรกผมก็ยังรู้สึกแบบไม่รู้เหมือนกับว่ามันกลิ่นบางอย่างมันค่อนข้างยังไม่เคลียร์เท่าไหร่แต่พอฟังบทสนทนาแล้วผมรู้สึกว่าอีแม่มึงใช่แน่อีแม่กูว่าใช่แต่ขนาดเดียวกันมันก็ทําให้เห็นว่าแม่มันคือความหงวยใยลูกสาวจริงๆอ่ะมันมาโาะความผงวยใยจริงๆอ่ะแต่ขนาดเดียวกันมันยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะโปรเทคโัวลูกอ่ะอ่ะแล้วเป็นต่อมาเรื่องของคินคินที่ไปเห็นตรงจุดจุดจานลึกใช่ป่ะที่เป็นสะพาานที่่ออยูตรรงงไป้้ห ใชสายรถไฟใช่ตรงนี้แม่ก็อีกจุดหนึ่งที่มึงชอบใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นเหมือนกับการขโมยเว้ขโมยสม่งที่มัน34ตอนอ p อ่ะแล้วรวมกับเรื่องราวก่อนหน้าอีกแบ็ควีดโอเอยอ่ะอเวนเจอร์เอยหรืออะไรเออย่างเงี้ยหลายเรื่องแล้วมันแบบมันใช้วิธีการทางบทสนทนาในการค่อยๆเล่าค่อยๆเขย่าเรื่องเออนี่ด้วยและจุดของเออรยเรนาที่มันจะมาเจอกับเคธริชอปอีกมาคุยกันเออมันก็ทำให้เห็นเออมันเคมีบางอย่างคุณชอบคุณชอบเยอะนะคุณชอบเยอะเหมือนกันนะโอ้ยไม่คือถึงผมถึงบอกไง กอง ep เลย eb ห้าไม่นนดีมากจริงคือผมรู้สึกได้ว่าผมอาจจะไม่ได้ชอบโอเวอร์ออลในแบบให้คะแนนหมดสิบนะแต่ผมรู้สึกว่า e p ห้านี่คือไม่ก็ได้คะแนนรลดับเยอะแล้วอะโอเคเออมันดี<อ>จริงอน่ะผมชอบตอนฮอกอายไปโลเ y อ่ะชอบ เราชอบมันตลกดีคือเรารู้สึกเราเข้าใจความแฟนบอยอะแล้วเราแบบว่าเราคิดภาพว่าถ้ามีแบบคนที่เราชื่นชอบมากๆแล้วเป็นคนที่ช่วยชีวิตคนหลายๆคนอะแล้วมาโลเปกับเรามันคงตลกดีอ่างเงี้ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็จะเป็นฉากที่ล็อกกี้เฟลเลอร์ก็คือฉากบนไอ้ต้นต้นไม้ฉากสุดท้ายอะตอนต้นไม้หรือว่าตอนลงมาทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยคือโอเวอร์ออลเรารู้สึกว่าโอ้โหมันไอ้ที่มันดฮาร์ดผสมกับโฮมาโมรันนี่ว่ะนึกว่ามันมันมีความโฮมอมรนมากเลยช่วงสินั้น เลฟเฟลเลนแม่งเยอะมากเลยนะอ่าจำเปียโนได้ป่ะเปียโนที่เป็นเหมือนกับเป็นที่พื้นอ่ะเออเออเอานะมาจากหนังบิ๊กของทำแฮงเอาเหรอเออแล้วซีนนี่ซีนที่แบบมันจะมีกล้องแบบหมุนหมุนรอบตัวตัวละครกินบาตันกับไอ้เคฟีชช็อปยิงมนูมิสเตอร์มิสซิสสมิธอ๋อมีมีอย่างนึงก็นี้คุณภรรยาบอกมันมีน้องนกฮูกอยู่ในต้นไม้ชื่อล็อกกี้ล็อกกี้เพถูกตั้งชื่อตามล็อกกี้เฟลเลอร์เย้น้องล็อกกี้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงๆเมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งที่เขาเอาต้นไม้มาจัดแสดง แล้วเผอิญว่าน้องล็อกกี้ติดมากับต้นไม้ที่เอามาด้วยก็เลยเอามาช่วยแล้วก็ให้ของกินแล้วใส่กล่องเสร็จแล้วเอาไปปล่อยน้องล็อกกี้จาใส่น่ารับ้งยังไงอ้ยชอบเอาจริงคือตอนแรกเราผมคิดนะว่าถ้าเกิดเทียบกับในแง่ของแอคชั่นซีนอะแม่งจะมีตอนอีพีสามอีธนูพิมอีธนูพิมโป่งกูชอบ ชอบเอออีกเรื่องหนึ่งที่ที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือวาเลตีธนูนี่แหละแม่งเบิดเพลินดีเบิดดูแล้วก็นึกถึงพลังของแต่ละคนหมายถึงว่าเพราะว่าเหมือนธนูมันถูกสร้างมาจากเบสไอเดียของการทํางานร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันมีพลังหนึ่งที่มันเหมือนกับเป็นเป็นโซนิกบูมอ่ะที่แบบเวลาไอ้กัปตันกับไอ้ทอมันเล่นกันอ่ะประมาณว่าแบบว่าโล่มันมันเบาสออกเบลพลังออกใช่ป่ะแล้วไอ้ไฟฟ้าที่คอนทอมันดีดแรงอยู่แล้วพอมันโดนโล่ทีไรมันก็ ตอลิกบูมทีเลยเออแม่งก็เลยมีลูกดอกธนูโอ,อ,อน,นิกบูมอันหนึ่งด้วยไอ้เหี้ยอย่างเจ๋งเหมือนจะเลอะเหอะนะแต่แม่งก็เพลินดีใช่แม่งเพลินดีไอตอน3ว่าว่าพีกันนะพอเจอตอนหก้าไปโอเคกู okay, ปเปลี่ยนใจแล้วแม่งเอาตอน6แม่งให้ซีนแอคชั่นดีสุดไอ้เหี้ยมันสนุกเพลินสัตว์ไอ้เหี้ยแล้วแบบไม่รู้นะผมว่าทั้งก้อนนั้นเลยทั้งยวงนั่นเลยทั้งอ่าทั้งยวงที่เยลล่าสู้กับคคนบัตตันเออเทั้งยวงที่อ่ามายาไม่ใช่มายาเออใช่มายามะยากับผู้ช่วยเขาอ่ะอ่าแน่นออคิงกัับบบเชชปท้ นั้นหมดเลยอ่ะเราก็ชอบวิธีการตัดสินใจของตัวละครเคสที่ทํากับแม่ด้วยคือถึงแบบต่อให้กูเป็นแม่ลูกกันอ่ะแต่สุดท้ายมึงทําผิดไงมึงก็ต้องยอมรับเรื่องนี้เปล่าวะมันก็ทําให้เหมือนกับว่าตัวเคสก็เหมือนกับได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก้าวกระโดดไปสู่ชีวิตที่แบบว่าโตขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอ่ะกูสามารถช่างใจแล้วว่าโอเคเอแม่ก็สวดแม่เว้ยแต่ส่วนความผิดคือส่วนความผิดแล้วถ้าเกิดกูใช้เรื่องใช้ชีว,วิตเป็นแบบฮีโร่เนี่ยกูก็ต้องยอมรับตรงนี้ที่ได้ก็คืออะไรมันจะปวดใจแค่นามละื อย่าไปเชื่อลุงตู่นะไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วไม่แกเชื่อโอเค